ได้แล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุ
อ๋อ
สูตรได้แล้วบ่สูตร
วันพาเพลินมาแล้วพี่น้องตอนนี้
โอ้ย
เอาก็หัวนะคะ
หัวเดี๋ยว
โอ้ย
ไปพากันเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ยหยังดอกเจ้าพากันเฮ็ดอีหยังนี่แม่ ก็เจ้าเฮ็ดอีหยังกันก็เจ้าขางัวขาควาย ข้อยบ่ขอทายผู้ใดดอกอันคลิปนี้ก็ขอทาย ดารารับเชิญมาใหม่พี่น้องมื้อนี้ นางเอก มาแต่ประเทศใดบุ
น้อง น้องแบงแบง
น้องแบงแบงแบงมันทอกันนะ
อุ้ยสวยน่ะนมเนาะ
เพราะแม่นก็สิอยากเพราะแม่นก็สิอยากพาอีหลีแล้วบ่บัด
นมเป็นนม นม
โขกกระโปงใส่ระบอก
แต่ว่าอันอันทั้ง
คือแปรแท้ เกิดกระซางมัน
อันทั้งใต้แม่แตบได้ดี
เออ
ดี
เอาหยังยากอีกบ่ครับ
คือว่าอยากได้ยังไง
อยากได้ง่ายอยู่แต่ถุงนมก็อยากได้ง่ายอยู่เด้
อันอันทั้งใต้เนี่ยแตบดีดีแม่แตบได้ดีคัก
โอ้ข้างหน้าหรือข้างหลัง
โบอยู่ข้างหลัง
มองข้างไหนข้างหลัง
ครับพี่น้องครับใส่เสีย
ป๊า
อย่าง
ดสาม
เอ้า เอ้า
อย่าบายนบเลยแห้งไรนั่น
โอ้
วิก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 
โอ้ยมันฮ้อนครับ
ป๊าดเบิ่งผู้จัดผู้จัดซอยกัน
คุณวิวนะครับเป็น
เอาแล้วไปซ่อนจมูกเว้นไหมค่ะ
เอ
ว่า
ไปเปิดไปเคาะประตูห้องผู้ข่อยเมื่อนี่จะเอาไปซ่อง้
อ โอ
ว่าเจ้าของได้แล้วแต่
อืมเอาแล้วพี่น้อง
กระดาษไปโซ่จมูก
บ่จ้ะ
จั
ขอบคุณ
ง
ช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า ที่
โคตร
ที่ให้ เขมิกาได้ออกรายการที่มาทำข่าว ซึ่งเขมิกาก็บ่เคยคิดว่า
จะได้เป็นได้ดี
สิได้มาฮอดมื้อนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อ้าว อ้าว โอ๊ยบ่เคยถึกมือพี่น้อง อ๋อโอ๊ยตาไหล
โอ้นายคักสานายนายอีหลีพี่น้อง
หน้าเหรอ
อีหยังบ่เคยเกิดก็เกิดย้อน
อะไรอะไรแน่นอนก็ไม่แน่นอน
แม่สิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอน
มาพอกันคลิปหน้าครับ
ไปเลยมาเด
อาด
การรู้สึกว่า
เอ
มันตื้นตันแหมค่ะ
็ด นี่แน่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 
คือรอโอกาสนี้มาโดนแล้ว
นี่แน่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 
แต่ว่า บ่มีโอกาสที่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
อืม
แม่นเฮ็ดอยู่เรือนก็ย้านแม่เพิ่นด่า
จ้า
มื้อนี้ขอบคุณบอสโจหลายๆที่ให้โอกาสได้ ได้แสดง โอ๊ย
เอาพอกันนะเวทีครับ กันหนาเวทีครับพี่น้องขอบคุณครับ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 
ครับ เอ้ยเนี่ย
เอาเพื่อทอกัน
มันแล้วเด้พี่น้องก่อนช้อนหนูอย่างดอกบ่บ่งวกไปใส่เลยแม่ลำเภา บ่งวกไปใส่เลยแหม่ <laughs> มันซ้อนหลาย <laughs> เออได้ ว่าทั้งไตเนี่ยมาแตบได้ดีนะ <laughs> มันเอาไปเสี่ยงไว้ใส่เบิด
น้องเงินก็น้องเงิน
<laughs>
สาวขายข้าวจี้
เออโอ้นี่ที่เขาเอิ้นว่าสาวขายข้าวกี้
สาวขายข้าวจี้นี่
นี่คือสาวขายข้าวกี้พี่น้อง
เบิ่งเซฟรถต่อไป
เอ อ
เซฟกินขาดแล้ว
อืม
เสือกอะไรไผ่
<laughs>
ฮะ
เสือกอะไรไผ่
อืม
อย่า เออ
เออเอาเบิ่งคักๆอืม <laughs> โอ้ยดีไซเนอร์ก็พอดีไซเนอร์แต่งให้กันคักเนี่ยเอ
บอกเวลาแค่สองชั่วโมงให้หาสุดหาสีเมตร
อ อื ม
ไอ้บอยอย่าให้มันหลวมนะให้มันหลวมเจ้าของที่โต๊ะ
ป๊า ด
รวมอยู่จ้ะ
ดากเป็นดากพี่น้องดากเป็นดาก
มา
ดากเป็นดาก อืม <laughs> เกิดอีหยังขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะ
สุดแล้ว
เออเพิ่นน่ะหมู่ก็อ่อนช้อนว่าซั่นเด้อเพิ่นน่ะ อืม ทางกลุ่มนั้นพระเอกเขาเฮ็ดหยังกินเนาะพระเอก
ขาดคอแขนแม่น้ำพ้าวถอดคอแขนให้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ถอดแขนบ่มีท้องถอดคอแขนให้เดี๋ยวนี้ ถอดแขนบ่มีถอดเลยถอดเดี๋ยวนี้
อุ้ย คนแม่นลำเภาเลยเนาะ
เอาเกิดงานแต่เดี๋ยวนู้มากก็ถอดขึ้นเขาแต่ไม่ได้มาถอดเอาตัวใหม่เลยเอาตัวเก่าให้เขานะ
ฮะบ่เหลียวเนาะ
บ่เอาตัวที่ว่าอะไรเขาไหมเอาตัวที่ว่าปลอมๆมาแล้วมาแล้ว
แอนมาแล้วติ
อืมพุ่นน่ะเออ เออ
เออ
อืมเลิศค
เธอว่าตัดแขนัเนี่ยแม่ลำเผาถอดแขนคอแขนคอแขน
กเลิศคักอีหลี ยอดโอ้ยบิดจังใดท่าใดก็บ่คักนั่นนี่เนาะ อืมเอา เอา บ่มีหยังดอก
โอ้ย ขึ้นงองใช่หนาว
เอ้ย ค่อย ค่อยเบิ่งคักๆซะตัว
ติดปากไหม
ค่อยเบิ่งคักๆซะถั่วค่อยบ่เอานี้ไปใส่วะค่อยสิเอาเอาทุกช็อตเลยตอนนี้
เทื่อแรกแล้วก็เทื่อเดียวพี่น้อง
บ่แม่นเด้คันมีเทื่อแรกมันต้องมีเทื่อต่อไป มันต้องมีเทื่อต่อไป
อยากอายคน
แฟนคลับก็สิขอมาแม่นบ่เอาอีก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 
ข่อยว่างามจากของแถบบัน
ป๊า ดมันงามอีหลียังวะ งามอีหลีงามแฮงกว่าปวดดากเป็นดากแหม <laughs> ก้นเป็นก้นนะ
เกิดอีกสิบชาติมีผู้ใดงามซ้ำข่อยบ่เนี่ย
อืม
เป็นน้ำข่อยแต่งหน้างามหรือข่อยงามมาตั้งแต่เกิดพี่น้อง
มันมีเงามาก่อน <laughs> มีเงา อันนี้เงามาก่อนว้า ว้าโอ๊ยตายตาย
โอ้ย เอาไว้มันติดหนาดีแต่แม่
เอามันติดตัวมันอันอันยังก็ มันอันเอาไปหนีบหูไว้ เอาไปเหน็บหูไว้เอาเหน็บหูไว้ อืมเอาเหน็บหูไว้เออนั่นแหละเพราะว่าผมมันล้มเด้มันล้ม มันล้มแล้วมันมาถือกับอัน มันมาถือกับอัน ลิปสติกเขา
เออ
งาน <coughs> อืม อืม คุมนั่นคุมนั่นคุมนั่น บ่อยากเป็นน้ำแน่ตี
บอ
เป็นแน่
กูมีเท่าแล้ว
โอ้ย อันเท่านั่นล่ะคนคนพ่อเจ้าของก็ตอนเท่านั่นล่ะส่วนมากก็เจ้าแต่แต่น้อยก็เจ้าสิบ่ค้นพ่อส่วนมากก็เจ้าสิค้นพ่อตัว <laughs> เอายัดลงไป
โอ้ยแนวไหนล่ะ
อืมโกยโกยขึ้น โกยโกยโกย
โอ้ยมันบ่บ่ทันประทับใจปานใด มันต้องได้ใหญ่กว่านี้
จ้ะโอ้ยแต่ว่าลมตอนนี้ลมคักลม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 พี่น้องลมคักลมคักลมคัก เฮ้ยตอนนี้ พี่แมวล่าเขากำลังขึ้นทางเวทีพี่น้องแต่ว่าลมคักลมแฮง อืม งวกไปใส่ก็งวกมาหม้องเก่านี่ล่ะ <laughs> ตามใดที่มันได้ขึ้นงวกไปใส่ก็ก็งวกมาหม้องเก่านี่คือเก่า <laughs> เอาไปใส่ก็งวกมาหม้องเก่าก่อนก็อ่อนซ้อน
ยังบ่แล้ว
อันอันอันทันได้แล้วอยู่ไหมพี่น้อง
อ๋อ
อืม
หนาวแล้วหนาวแล้ว
อืมเอา เออนั่นล่ะเฮ็ดขึ้น ให้มันเห็นแอวเป็นแอว ป๊าด เออ <laughs>
มันมาดากไง
อืมนั่นล่ะจังเป็นตาข่า
ฮะ
มันจังเป็นตาข่า มันจังก็เป็นตาข่า อืม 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 อืม
บ่ทันเศร้าบ่
บ่บ่เซาเฮ็ดได้ก็บ่เซาตราบใดบ่ได้ขึ้น บ่ <laughs> ตอนนี้นางเอกสิขึ้นแล้วพี่น้องถึงแล้วแอนพี่น้องก็สิขึ้นนางแอนสิขึ้นแล้ว
โอ้ เอาสิได้ขึ้นแล้วล่ะ
ป๊าด
ตายตายตายกูได้มาเห็นปีห้องแนวนี้บัดนี้
คลิปหรือคลิปหรือสด ฮะ
เยี่ยม
คลิปหยัง
อ่อนซ้อนคัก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 
คลิปเอาลงที่หลัง
เยี่ยยังนี่
ฮะ
เยี่ยยัง
เอออันนี้บ่าวเอกพี่น้องบ่าวเอก
เพราะว่าอายุยังล่มล่มคักเนี่ย
บ่าวเอก
พัดแม่แรงแม่ยังล่มซา
ทีมงานของเขา
ซาเก่งเยอะ
ป้าดอันนี้แม่นุ่ยขึ้นนั่นลำวงน้ำมูสาวลำวงสาวลำวงพี่น้องลงมาแล้วสาวลำวง
เห็นบ่บัดต้องได้เสียค่าแต่งหน้า
ลงมาแล้ว
เนี่ย วันนี้ย่องไปลำพอแล้ว
มากันนี้ มากันนี้ห่วงนี้มาสันมันมา
เขาอยากเห็นหัวนม
เอาเอาใช่ใช่สองคนน้องกันเลยหรอก ปาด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 คลิปนี้เอาไว้สำนีต่อกันนะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเกิดอีหยังขึ้นกับ พระเอกเขมคลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ